สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงพอจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับปะลงโปงเปงจวดคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> มาฮอดสปป.ลาวแล้ว นะครับเช้านี้ที่ตลาดหลัก3นะครับท่าแขกแขวงคำม่วนบ่าวภูมิใจแม่โคงออนทัวร์ครับผม กำลัง โซเลอยู่นี่เลยบ่าวภูมิ
ครับผม
เป็นได้เนี่ยนี่
นี่ครับเบาเตอร์ครับชิมเลยครับ
ซิมแล้วเอา
เปิดหน้าเปิดกล้องกับกินเลยครับอาหารแซ่บที่หลัก3ครับ
เปิดหน้ากินเลย ไม่ยังหัน
จ่ามเอ็นจ่ามเอ็นครับอ่ะถือเอาเลยครับเบาเตอร์ซิมเลยครับ
โอ้ จ่ามเอ็น พี่น้องได้จ่ามเอ็นมาอีกแล้วโอ้โห
ไม่ คนละพันกีบเนาะ
ต้องซิมนะ
โดยขอบใจเรื่องที่
ซิมพี่น้อง
จ่ามเอ็นครับมาละพันกีบครับ ทางเที่ยว
หอม
แซ่บแซ่บแซ่บอาหารเช้าครับ
ว้าว แซ่บขนาดพี่น้องเลย
โอ้ย ครับ
<laughs>
โทษเลยครับ
แซ่บเสย <laughs> แซ่บเสยพี่น้องไปเลาะตลาดน้ำกัน จวด
กินได้นี่ครับ
ยังได้ซาลาเปาทอดอยู่
ฮะ อันละพันเอา5,000 กีบเด้อ ซิมครับซิมเมนูอาหารเช้าครับหลัก3ซาลาเปาทอดเบาเตอร์เคยกินอยู่บ่ครับ
อันนี้เทื่อแรกนี่
นี่ครับพี่น้องซาลาเปาทอด
แต่ว่า เทื่อแรกของปีนี้นะ เพราะว่าอย่างเทื่อก่อนเขาก็มากิน
<laughs> แม่น
แม่
นี่ครับพี่น้องครับซาลาเปาทอดครับ
เพราะมันบ่ได้มาเนาะ3 ปีก่อนซะวางซั่นซะ มันบ่ได้มาพี่น้องเลยมาบ่ได้เลย อันนี้มาได้กับเฝ้าซื้อเฝ้ากินแล้วมันนี่
ครับผมนี่ครับมักแซ่บเมนู แซ่บนะพี่น้อง เอา5,000 กีบไปทานเลย แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้คือเป็ดเอ็นมาเลยบ่เป็ดเครื่องในงัวเนาะ
ซ้ำกันกับค่าจอดรถนะพี่น้อง
เอาเลยเอาเลย
แม่โขงออนทัวร์ครับ บ่ภูมิใจ
โอเค โอเค ครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับพาเบาเตอเราแซ่บครับมาเที่ยวมากินมาเลาะตลาดหลัก3ครับเบาเตอครับเป็นไงครับ
ค่า
ของยังหลายคือเก่าเนาะ
หลายคือเก่าแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือเก่า
แม่นงามคือเก่าเนาะ
งามคือเก่า
อันนี้แม่น
งามกว่าเก่าซะว่าสิเนาะ
อันนี้ปีกเป็ดอันนี้เนาะ ปีกเป็ดขายยังไงกันนี่ฮะ
2,000
ปีก2,000 กีบ โอ้พี่น้องครับยังมาซุกยังมาซุก โอเคคือมาทำอันนี้
ยังบ่ได้เลยเนาะ
ครับ
เสื้อขาวๆไปนี่เขาบอกอมในเบิดมือเขาบอกหัน <laughs> เอ้แม่ค้าใส่ครีมอย่างว่าหน้าขาวคืองามกว่าเก่าเถอะฮะ
โอ้ย
ฮะ
ไปพอดมาแต่ไทย
บ่โอ้ยจะได้ไปหาซื้อใส่แล้วสัน เราเธอก็ได้ ได้หยอกกันพี่น้องเอ้ยฉันมาตลาดกันแบบนี้แหละ ได้เว้าได้หยอกได้คุยกันเนาะได้ร่วมกันเขาว่า อันนี้สุกแล้วมันบ่นี่
สุกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาก่อน อ๋อ
บักแตงก็ 4,000 4,000 ทางนี้ 5,000 นะครับบ่าวภูมิ ทางพี่ 5,000 แน่นอน
ใช่ ของร้านเลยเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
4,000 กีบเนาะของร้านพี่น้องเลยซาลาเปาทอดแล้วก็จ่ามเอ็นครับร้านขายติดกันเลยครับอยู่ข้างในตลาด อยู่ข้างในตลาดหลัก3ครับ
5,000 กีบ
ใจลูกหน้ามาซื้อใหม่
ไม่เลยครับ 5,000ไม่เลย นี่เป็นอะไรกินหอมๆครับ
หิวเด้อมันหิวแล้วมันหอม
ครับพี่น้องครับคือแล้วครับพี่น้องครับร้านนี้ครับอาหารเช้าตลาดหลัก3
เนาะ มันหอมนี่คือมันหิวแล้วนี่พี่น้องนี่
ขายตรงนี้เราไปขายเนาะ ย้อนขึ้นไปมานะ
รองเท้า มาจ้ามคั่วผู้ลางคนเขาเจ้าเกณฑ์ใส่หน่อไม้
ดวงพร้าว
โดยรองเท้า <laughs> ผู้ลางคนกระเจ้าก็บ่เคยเห็น
ด้วงมะพร้าวครับพี่น้อง
รองเท้า
หนังเค็ม ผักขี้เหล็กเนาะ
ขี้เหล็กหนังเค็ม
หนังเค็มเอาไปแกงด้วยกันพอดีเลยครับพี่น้อง
มีบอนพร้อม
แซ่บ โอ้ทางหลังก็ยังมีเลยพี่น้องเลย นี่ทางหลังก็มีปลาอยู่ พี่น้องคนซื้อปลากันพูดนะ
ข
พี่น้องคนซื้อปลาเนาะ
ไม้บ่มีหน่อไม้หมดแล้ว
เป็นแนวอยู่แนวกินพี่น้องเลย
นักไหนยังว่าจะไปถามย่าทางน้อง
เครื่องแกงหน่อไม้ เครื่องแกงพี่น้อง อันนี้เครื่องชุดเครื่องแกงเนาะ ท่านจาม โอ้พี่น้องบ่ธรรมดาเลยครับนี่ อันนี้เครื่อง ตำบักหุ่งก็มี ปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดกปลาส้มพี่น้องนี่ ปลาแดกปลาส้ม ให้เฮ้มาซื้อซอยเด้อกัน โดย พี่น้อง ห้านจำ ห้านเก่าเจ้าประจำอยู่บ่นี่
เจ้าประจำ
แม่นบ่ โอ้บ่าวเตยบ่ได้มา2 ปีปลายแล้วได้ครับนี่ หาก็ได้มานะครับพี่น้องเพราะว่าควบมาบ่ได้เนาะ
มา เขาเปิดให้มาได้ไปได้แล้วบ่
แม่นแหละ
บ่ได้ว่านั้นถ้าสิมาแล้วต้องไปแจ้งล่วงหน้าบ่
บ่ต้อง
โอ้
ก็มาปกติเลย แต่ว่าตอนนี้ยังมาทางรถอยู่
แล้วทางรถทางเรือยังมาบ่ได้
ทางเรือยังมาบ่ได้ เอา
ยังใครได้เขายังเปิดให้ข้ามไปมา
แม่นแหละเอารถมาซะก่อนช่วงนี้ เนาะ <laughs> บ่ได้ไปต่างประเทศเลยเนาะ พี่น้องบรรยากาศตลาดหลัก3
แม่ จะได้เงินเหรียญ
เอาพี่น้องทางฝั่งอเมริกาเด้อครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่อย่าลืม มาสั่งซื้อนะครับ <laughs> ส้มเนาะอันนี้เนาะ
ส้มหมูส้มปลา
ส้มหมูส้มปลาบ่ เออ
เจ้าของทั่วไปจังนั้นก็สิบ่จ้า
<laughs> อยากคือเก่าละเนาะ งามปานนี้
จังนั้นก็สิบ่จ้าโอ้ยพอเอ็ดส้มหมูปิ้งส้มหมูนี่
พี่น้อง ก็หนังเค็มเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย หนังเค็มเพิ่นคือมาอลังการแท้นี่
หนังเค็มแซ่บมาเด้อมาเด้อ
หนังเค็มแซ่บพี่น้อง นี่ หนังเค็มใหม่ๆเลยเนาะเฮ็ดใหม่ๆเนาะ บ่มีการตกค้างครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตลาด เช้านะครับตลาดเช้าของสปป.ลาวนะครับเนาะ ตลาดหลัก3เลยเนาะ ตลาดหลัก3ครับพี่น้อง บ่าวเต๋อพาพี่น้องมาเลาะเสาะแซ่บหาแนวอยู่แนวกินเนาะ เบิ่งว่าเพิ่นช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ กำลังลมกันอยู่ บ่ได้มานานแล้ว หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้มา มาได้ก็ฟ้าวมาแล้วเก็บเอาบรรยากาศไปฝากพี่น้องไปเบิ่งกัน พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศแดนไกลเนาะ อเมริกาแคนาดาหรือ อยู่ไสก็ตามสร้างนะครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศ ตลาดหลัก3
ขายคนนอนพี่ คนก็ขายคนก็นอนขายพี่
บางคนก็นอนขาย
ประเทศลาวเจริญแล้ว คนนอนขายประเทศลาว ประเทศอเมริกาเบิ่งว่า สนุกทำโดยอยู่ลาวแล้วมีคนทุกข์ได้
สำบายเนาะ นั่งขายนอนขายบนรู้สบายสบายติ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ของกินหลายได้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศของกินหลายหลายครับยามมื้อเช้านี่ ตลาดหลัก3มาแล้วก็ต้องแวะนะครับซื้อ นี่บักพริกมีทั้งบักพริกขาวบักพริกแดงเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่เป็นหยังคนสบายแล้วไปฮอดไทยพุ่นล่ะ
ของปลอมโลไหนล่ะ
แม่ค้ากำลังขายผักอยู่พี่น้อง น่ะ งามเลยแม่ค้าน่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิพ้อแม่ค้างามๆสักคนหนึ่งหายากนะครับ แต่ว่าเต็มตลาดเลยบัดทีนี้มาฮอดแล้วโอ้มีแต่แม่ค้าผู้งามๆแท้มาปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตกมาปีนี้มีแต่แม่ค้างามๆนี่ฮะ โล25บ่ โล25โลละ25 20,000อีกพี่น้อง
กินแน่
นี่ลูกสาวจักหน่อยครับแวะ หอมๆจักหน่อยครับจ่ามเนาะเขาฮ้องเนาะ
จามเอ็น
จ่ามเอ็น อันนี้เป็นจ่ามปีก
จามปีก
เป็ดพี่น้อง
เป็ดปีกไก่ฮะ ฮะ
ได้บ่าวเตอครับบ่าวเตอเป็นยังไง
นี่กำลัง
ร้านขายเมนูแซ่บเลยบ่าวเตอจ่ามเอ็นอันนี้เนาะ
ร้านจามร้านจาม
แม่ค้าสบายดีอันนี้ขายนะอันนี้นะ
ไม่แล้วค่ะ
มาแล้วมันกีบเอาไปค่อย5,000 กีบเด้อ
เอา
ซิมคาราเลยบ่าวเตอครับ
บ่าวภูมิใจมากเลยซิมคาราโลดเด้
นี่ซิมคาราเลยจ่ามเอ็นจ่ามเอ็น มาเลย5,000 กีบเนาะสบายดีไหมคะ
ไม่ สบายดี
โอ้มันเจอกัน2-3 ปีเนาะ
แม่นเลยไม่ได้เห็นหน้าเดียวหลายปีเติบ เป็นหลายปียังหล่อบ่
เออ ล่อเสาล่ออิฐล่อปูนไปสนบัดนี้เนาะ เออ บ่าวภูมิใจมาฮอดก็ ทักทายนะครับ FC แล้วก็ทักทายแม่ค้าพ่อค้าในตลาดเนาะ อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับตลาดหลัก3ยืนอยู่หม่องจ่ามเอ็นมันมีแห้งครับมันหอม โอ้อันนี้แม่ค้าเคลื่อนที่อันนี้ Delivery นะครับส่งถึงที่ ส่งความเย็นถึงที่นะครับนี่ รถเข็นส่งน้ำส่งเครื่องดื่ม พี่น้อง บ่าวเต๋อง่วงมาเห็นปลาแห้งพอดีเนาะ ปลาแห้งพี่น้อง โอ้คักแน่คักแน่ยังขายมุมเก่าครับปกติสิมีมุมปลาแดกเนาะครับเนาะมุมปลาแดกทั้งคุณบ่ อันนี้ปลาส้ม
นี่
อันนี้ปลาส้มเนาะ อันนี้มุมปลาส้มพี่น้อง
บอกให้มาซื้อแน่
มุมปลาแดกอยู่ทางพุ่นปลาแดกอ๋อทางหลังผมปลาแดก
แซ่บ
ปลาแดกแซ่บ
ปลาแดกแซ่บ
แซ่บอีหลีครับ ตลาดหลัก3นี่บอกเลยว่าปลาแดกนี่แซ่บอีหลี เอาไปใส่ตำเอาไปใส่แจ่วนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดไหน
เฮ็ดตำบักหุ่งแห้งแซ่บ
บ่าว บ่าวเตอกินเมื่อวานนี่บ่าวสอนออนทัวร์มาซื้อ นะครับบ่าวสอนออนทัวร์เพิ่นมาซื้อปลาแดกอยู่หลัก3เพิ่นบอกนะ ใส่ปลาแดกหลัก3นี่แซ่บแซ่บว่าซั่น
แซ่บ
แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย
เพาะมาจากใต้
เราใต้เลยเนาะ
พี่น้องปลาแห้งนะ ท่านมุ้ยบอกไปเฮ็ดกินนะ
จุกินเลยเปล่าเตอครับ
เอาไปจุบ่ นี่คือบรรยากาศตลาดหลัก3พี่น้อง อันนี้มีแม่น้ำปลานัว
น้ำปลานัวนี่ครับร้านนี้ครับหวายครับหน่อหวายหน่อสาแล้วก็มีหน่อไม้ ต้มเลยครับจะไปซุปหัวหน้านี่ครับเตอครับ
พร้อมมาไปกินเลย
ครับนี่ครับพี่น้อง ผลไม้เมืองลาวครับมะม่วงไข่บอกเลยครับซุกเลยครับนี่ เด็ดเลยครับกินที่บ้านบางสอนเมื่อกี้แซ่บๆเนาะ
แม่น มันหอม
หอมหอม
มะม่วงไข่มันหอมครับพี่น้อง ปลาแดกเราแซ่บๆหอมขนาด
โอ้พี่น้องเอ้ย กินปลาแดกเป็นดังเลยครับนี่ปลาแดกแซ่บปลาแดกบ้วงพี่น้องเอ้ยปลาแดกใส่ตำบักหุ่งนะนี่
หอมกลิ่นปลาแดก
ปลาแดกต้นพี่น้องเอ้ย
แม่นปลาแดกเดียวกันก็บ่าวสอนซื้อไปบ่
น่าจะเนี่ยรักที่รักษาได้เราเอาหนะ ปลาแดกแซ่บครับ
ปลาแดกแซ่บ
เอาครับพี่น้องครับไอ้พี่น้อง
นี่คือบรรยากาศ
นะครับบอกเลยครับเป็นแนวกินเช้าแล้วครับเดี๋ยวเขา
ครับ
กลับไปกินที่โรงแรมพี่น้องนี่พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศเนาะในการเดินทางมาเที่ยวตลาดเช้าครับ ตลาดหลัก3เมืองท่าแขกของเมืองสปป.ลาวพี่น้อง จ่ามเอ็นแล้วก็ซาลาเปาทอดครับ
เป็นซาลาเปาทอด ของกินพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเดือกับบ่าวพุ่มสิพากันไปหาเลาะมังใหม่สักก่อนนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กับซัมนี่ซะก่อนนะครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัว สุขสบายดีสุขสุขคนครับเปิดอาดลาด สวัสดีครับ ปิดสากด้วยผู้สาวงามๆครับที่ตลาดหลัก3อายิ้มไงเนี่ย เอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย ลงโปงเปงจวดครับ